วันนี้ก็จะมารับผิดนะฮะ งานวิ่งบางแสน10ครับ คลิปนี้ก็จะพามาชมบรรยากาศในงานวิ่งบางแสน10นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเครื่องดื่มสปอนเซอร์นะครับ ที่ได้มอบ บัตรงานวิ่งมาให้ผมฟรีนะครับ ซึ่งปกติส่วนตัวก็ไม่ได้วิ่ง 10 กิโลมานานมากเลยครับ
ครับต้องบอกว่าในรูปแบบนะฮะในการวิ่งในปีนี้ด้วยนะฮะรวมไปถึงเสื้อสวยๆแบบนี้นะฮะเป็นอีกหนึ่งดีไซน์เลยนะครับจากลอนดอนนั่นเอง
Ladies and gentlemen, you can enter the block 515. According to you, you need to block.
โอ้โหวันนี้นะอีกหนึ่งสีสันครับที่เราต้องมาชมกันนั่นเองนะในรูปของการแต่งกายนะ แนว street
น่าจะยังแบบว่าซ้อม
วันนี้ก็จะมางานวิ่ง
สังเกตดูนะครับนี่เขาวิ่งกันเสื้อผ้า
งานบางแสน10นะครับ
แซวเลยนะเอาละครับในระหว่างนี้นะครับก่อนอื่นเลยครับต้องขอขอบพระคุณก่อนเลยครับสำหรับผู้ที่จัดงานของเราในครั้งนี้นั่นเองนะมาตรฐานการจัดงานและวิ่งถนนระดับสากลด้วย
World Athletics Elite Level Road Race
ครับผมรับรองการแข่งขันและกำกับดูแลโดย
หมดเรียบร้อยแล้ว จนรอสุดท้ายเราจะปิด จุดสตาร์ทสำหรับ 10 กิโล ว่าสละสิทธิ์
ครับผม
ต้องตามเวลาถูกต้องนะคะเพราะเรามีการรับรองผลระดับสากลนะคะ
ใช่
อยากสำหรับทุกท่านอีกครั้ง
นะฮะรวมไปถึงด้วยนะครับไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลนะครับสำหรับใครที่อาจจะมาเกินระยะเวลาแต่คูปองอาหารเรายังให้
ทีมชาติไทยนะคะ และของซ้อมเหรียญทองซีเกมส์ในปี 2019 นะคะ
ครับผม
สถิตินะคะ 10,000 เมตรนะคะ ใช้เวลาอยู่ที่ 27.17 นะคะ
ครับขอเสียงปรบมือดังๆอีกหนึ่งครั้งด้วยนะครับ เอาละครับตอนนี้ครับคุณทางครับมาถึงท่านที่สองของเราครับ
นักวิ่งคนที่สองของเรานะคะ คุณเบลนะคะณัฐวัฒน์อินนุ่มค่ะ รองแชมป์สนามบาง แสนสิบนะคะในปี 2020 นะคะด้วยสถิติเวลา 32.28 นาทีค่ะ
ครับผมนะฮะเอาละครับตอนนี้ครับมาถึงนี่ครับนักวิ่งท่านต่อไปแล้ว
เป็นนักวิ่งท่านที่3แล้วมาที่ฝ่ายหญิง น้องปลานะคะคุณลินดาจันทชิตค่ะสาวตัวเล็กทีมชาติไทยนะคะแล้วก็เจ้าของแชมป์บางแสน 21 ในปี 2021 นะคะบางแสน 42 ในปี 2020 นะคะ
ครับผม
ด้วย personal best 10 กิโลนะคะอยู่ที่ 37.19 นาทีค่ะ
ครับผมขอเสียงปรบมืออีกหนึ่งครั้งด้วยนะครับท่านต่อมานะครับ
เรามาที่นักวิ่งยูนิคนะคะ ต่างแดนสาวสวยจากเคนยาท่านที่ 4 ค่ะ
ครับจับร่างกายรอเลยนะฮะตอนนี้
ช่วงนี้เรียนเชิญท่านผู้บริหารเลยค่ะเรียนเชิญทุกท่านเลยนะคะ
เชิญเลยนะครับเชิญเลยนะครับ 9 8 7 6 5 4 3 2 1ไก่เหลืองเขาบอกว่าเป็นเมนูฮอตฮิต
ให้เกียรติ
ที่ต้องทานกัน นะฮะไก่เหลืองบางแสนโจ๊กครับนะฮะโจ๊กแล้วก็มี ซุปข้าวโพด ข้าวมันไก่นะฮะข้าวหมกไก่ด้วยข้าวขาหมูบะหมี่หมูแดงนะฮะขนมจีบหมู ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนนะครับกุ้ยช่ายนึ่งทอดกระเพาะปลาแล้วก็มีเครื่องดื่ม ไอศกรีมครับข้าวหลาม
ตอนนี้
เพซเฉลี่ย
วิ่งมาได้4 กิโลแล้วครับ
5:47
กำลังจะขึ้นเนินครับ4กิโลใช้เวลาไป24 pace 5:50ครับ ตอนนี้วิ่งมาได้6กิโลแล้วครับ pace เฉลี่ยที่5:50
ฟื้นฟูกล้ามเนื้อลด
งานวิ่งบางแสน10ในปีนี้นะครับ ก็มีนักวิ่งรวม2ระยะประมาณ 8,000 กว่าคนนะครับ ระยะ 10 กิโลก็มีอยู่ประมาณ 6,000 คน ผมเองวิ่งมาในอันดับที่ 1,048 นะครับ จาก 6,000 คน แล้วก็เข้ามาเป็นอันดับที่ 9 ในรุ่น 60-64 ปี ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ